ครับวัดนี้นะครับวัดนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ อันนี้วัดสังการนะตำบลป่าในนะอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะกำลังบูรณะอันนี้ได้แต่เสา2 ปีเนาะ5 บาท 10 บาทก็บริจาคได้นะงานสร้างพระวิหารอย่างนี้จะไม่เหมือนกับสร้างบ้านคนหรือตึกคนนะ สองมาประมาณ 1,000 ปี 2,000 ปีจะมีทีหนึ่งนะ5 บาท 10 บาทก็เป็นเงินนะเดี๋ยวเอาใหม่ได้บัญชีวัดให้นะ อันนี้หมายเลขบัญชีวัดนะครับตามตรงนี้เลยนะจะมี ในบัญชีธนาคารออมสินนะมี 0202230 นะ18308แล้วก็จะมีเบอร์นะผมจะไม่คุยมากนะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะประมาณนี้นะแต่2 ปีนอกยังได้แต่สาวนะ5 บาท 10 บาทก็เป็นเงินนะ ถ้า100 คนก็เป็นเงินเป็นก้อนเป็นถุงเป็นถังใหญ่นะแล้วก็ใครที่ร่วมบริจาคก็ขอให้พุทธังเปิดโชคธรรมังเปิดลาภสำคัญเปิดทรัพย์นะครับก็ประมาณนี้นะ ถ้าอยากได้ความดีก็ต้องสร้างเอาเองนะนรกมีจริงสวรรค์มีจริงนะถ้านรกสวรรค์ไม่มีจริงก็ไม่มีศาสนานะเพราะคุณใช้ปัญญาให้ถูกจุดนะก็ประมาณนี้นะวันนี้มาฝากท้องผมตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วนะมาฝากท้องอยู่ที่วัดเลยนะบัญชีนี้เลยนะก็ประมาณนี้นะ020230นะประมาณนี้นะเราจะลงช่อง <coughs> TikTok เราจะลงช่อง YouTube ผมด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ เดี๋ยวผมจะกินข้าวด้วยมาสามในบุญนะมาสามในบุญกับพระอาจารย์ปู่ผมด้วยแต่ว่าพระอาจารย์ปู่ไม่อยู่นะแต่กับข้าวที่ผมทำนี้จะสามารถฉันได้พรุ่งนี้ด้วยนะจะไม่เสียนะเพราะว่ามันเป็นกับข้าวที่ว่าผมคิดค้นได้คนเดียวนะไม่มีสูตรในตำรานะ กับข้าวที่ไม่มีสูตรในตำรานะปากท้องเลยนะเพราะว่าผมตื่นตั้งแต่ตี 4นะแต่ไม่ทันนะไม่ทันจริงๆนะ เพราะว่ารถก็ไม่มีนะกว่าจะย่างอะไรสุกนะเพราะว่าทำคนเดียวนะต้องไปหายืมลงยืมรถเองนี่งานสร้างพระวิหารนะ ก็ผมโปรโมทไปนะ ต้องถ้าไม่มีนรกก็ไม่มีสวรรค์นะไม่มีสวรรค์ก็ไม่มีศาสนานะก็ให้พวกคุณนะใช้ปัญญาให้ถูกจุดนะอย่ามัวเมากิเลสตัณหาเยอะก็นะผมพ่อค้าใจบุญนะสนใจแนวทางหวยหรืออะไรนะ ติดตามช่อง YouTube ผมได้นะ TikTok จะไม่ลงนะ Facebook จะไม่ลงนะจะลงแค่ช่อง YouTube ที่เดียวนะผมมั่นนะครับว่าวันนี้จะมีโชคอีกนะเพราะว่าลังสารหมอนผมไม่เคยพลาดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันที่ 16 ตุลานี้นะขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ